โอมชานติ วันนี้วันที่ 8 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2022 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระของเมอรีบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน พ่อเท่านั้นที่ได้รับคำสรรเสริญอันไม่มีขีดจำกัด ไม่มีใครสามารถได้รับคำสรรเสริญอย่างเดียวกันกับพ่อ คำถามของเมอรีในวันนี้ทำไมลูกๆจึงมีความนับถือต่อการศึกษานี้อย่างมากมายคำตอบเพราะตลอดทั่วทั้งวงจร พ่อมาครั้งเดียวเท่านั้นจากดินแดนสูงสุดที่จะสอนลูก ผู้คนของบาลัดไปต่างประเทศ บาบาพูดว่าผู้คนของบาลัดไปต่างประเทศที่จะศึกษาเล่าเรียนและนั่นก็ไม่ใช่สิ่งใหญ่ ในขณะที่ครูนั้นมาที่นี่จากที่แดนไกล เพราะฉะนั้นลูกก็ควรจะมีความนับถือต่อการศึกษานี้อย่างมากมาย ถ้าแม้ว่ามีความยากลำบากเพียงเล็กน้อยมันก็ไม่เป็นไร ลูกก็ควรจะมีโรงเรียนในทุกๆหัวมุมถนน ลูกๆหลายคนนั้นจะสามารถศึกษาเล่าเรียนได้อย่างไรเล่า ทุกคนนั้นแน่นอนจะต้องได้รับคำแนะนำของบาบาในตอนจบของวงจรทุกคนควรจะได้รับคำแนะนำของพ่อ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก จงเพียรพยายามตลอดเวลาที่จะกลับมาสูงส่งโดยการทำตามสีหมัด ลูกจะต้องไม่มีข้ออ้างที่จะไม่ศึกษาเล่าเรียน ลูกแน่นอนจะต้องศึกษา จุดที่สองดังเช่นที่มีหนทางของครอบครัวที่บริสุทธิ์ในตอนต้นๆลูกนั้นจะต้องสร้างมันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ความยิ่งใหญ่นั้นเป็นของพ่อคนเดียว และคำสรรเสริญของท่านเท่านั้นที่จะต้องร้องเพลง พรสำหรับลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นเป็นภาพลักษณ์ของประสบการณ์ โดยการใช้ทุกๆสมบัติเพื่อตัวลูกเองและทุกคนอื่นๆ สามขอให้ลูกนั้นจงเป็นภาพลักษณ์ของประสบการณ์โดยการใช้ทุกสมบัติเพื่อตัวลูกเองและทุกคนอื่นๆ ซึมซับพลังของการปรับตัวแล้วจงมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยสมบัติทั้งหมด แล้วใช้มันเพื่อตัวลูกเองและเพื่อรับใช้คนอื่นๆ โดยการใช้สมบัติลูกนั้นก็จะมาเป็นภาพลักษณ์ของประสบการณ์อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ โดยการฟังและปรับตัวและใช้มันในงานที่เหมาะสมของเวลา ในเวลานี้นั้น ลูกก็สามารถมาเป็นผู้ที่มีอำนาจของประสบการณ์ได้ เราจะมาเป็นผู้ที่มีอำนาจของประสบการณ์ได้ไงโดยการฟังโดยการปรับแล้วก็ใช้มันในงานในเวลาที่เหมาะสมในหนทางเช่นนี้ลูกก็สามารถมาเป็นผู้มีอำนาจของประสบการณ์ได้ เพียงแต่ลูกสนุกสนาน ฟังมันแล้วลูกก็จะรู้สึกว่าแต่ละจุดนั้นอยู่อย่างเต็มไปด้วยพลังมากๆในทำนองเดียวกันจงมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยพลังและชนะโดยการใช้มันแล้วลูกต่อมาก็จะถูกเรียกว่าเป็นภาพลักษณ์ของประสบการณ์ คติภพในวันนี้ คนที่มีคุณธรรมนั้นคือคนผู้ที่คล้องพวงมาลัยด้วยพวงมาลัยของคุณธรรมให้กับทุกคนผู้ที่ประณามเขา คนที่มีคุณธรรมนั้นคือคนผู้ที่คล้องพวงมาลัยด้วยพวงมาลัยคุณธรรมกับทุกๆคนผู้ที่ประณามพวกเขาอัจฉะ โอมชานติ